ไม่ต้องไป ไม่ต้องทำงาน นอนอยู่บ้าน โอเคนะ ห้ามไปนะ เดี๋ยวไปก็จะเจอเลื่อนอีก ห้ามไปเลยนะ ไม่ต้องไป อยู่บ้านพอ อยู่บ้านเฉยๆ น้ำล้างจานล้างถ้วยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ น้ำล้างจานก็คือเอาไว้ล้างจาน ถ้าจะล้างถ้วยก็ต้องใช้น้ำล้างถ้วย ถ้าถ้าจะเข้า ชลม ชาติ ชาติ ต้องอายเท่าไหร่ค่ะ ถ้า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 จะเข้า ชลม ชาติชาติ ต้องอายเท่าไหร่ค่ะ ถุงหูหิ้ว แต่ทำไมใช้มือหิ้ว ถุงหิ้วทำไมใช้มือหิ้ว เออว่ะ อ่ะ ถุงหูหิ้ว